เนื้อเสือร้องไห้แดดเดียวนะคะ นี่ตากแดดเสร็จเรียบร้อย เอาแค่พอหนังตึงๆก็ใช้ได้แล้ว วิธีการทอดนะคะนี่เราก็ทอดด้วยไฟอ่อนๆค่ะ อย่าทอดไฟแรงนะคะ เดี๋ยวมันไหม้ เพราะว่าส่วนผสมเรามีน้ำตาลปี๊บอยู่นะคะ ทอดไฟอ่อนๆจนเขาเหลืองแบบนี้ได้เลยค่ะ กลิ่นเนี่ยจะบอกว่าหอมมากๆ เป็นเนื้องัว เนื้อเสือร้องไห้นะคะ ไม่ใช่หมูนะ แต่หมูแดดเดียวทำสูตรนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เลอีกแล้วค่ะ ค่ะ วันนี้แค่เลจะพาทุกท่านมาทำเมนูง่ายๆนะคะ เสือร้องไห้แดดเดียว วันนี้เราใช้เป็นเนื้อเสือร้องไห้เนาะค่ะ ได้มาทั้งหมด สอง กิโลกรัม ซื้อมาจากตลาดเมื่อวานนี้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เดี๋ยววันนี้แดดดีๆ เราก็จะทำตากตั้งแต่เช้าเลย เนื้อเนี่ยมันจะเหนียวหน่อยนะ เวลาเราหั่นเนี่ยเราต้องหั่นตามเส้นเนาะ เราไม่ได้ทำขายนะคะ ไม่ต้องหั่นให้สวยมากก็ได้ หั่นเอาตามที่เราถนัดค่ะ อืม เป็นเนื้อเสือร้องไห้ เนื้อเสือร้องไห้เขาจะมีมันเหลืองๆติดด้วย ไอตัวมันตรงนี้อร่อยมากเลยนะ เวลากินแล้วมันไม่เหมือนมันหมูเนาะ มันจะอร่อยกว่าค่ะ นี่พอหั่นได้เป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะหั่นอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ได้เป็นเส้นยาวๆแบบนี้ หั่นตามตามเอ่อตามเส้นนะคะ มันจะได้ไม่เหนียวมากค่ะ ถ้าหากว่าเราจะทำเป็นหมูแดดเดียวนะคะ เราก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลย สูตรนี้ทำกี่ครั้งก็อร่อยว่ะที่บ้านนะชอบกินเนื้อวัวแดดเดียวมากๆนะคะ ถ้าไม่ใช่เสือร้องไห้ก็ใช้สูตรนี้วิธีนี้ได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ ทั้งหมด สอง กิโลกรัมนะ อันนี้เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ขั้นตอนถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงส่วนผสม ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนเลย ใครไม่ทานผงชูรสใส่เป็นรสดีแทนก็ได้ เกลือป่นค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ไม่เยอะเนาะ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ นี่ใส่ซีอิ๊วขาวจะหอมกว่าน้ำปลานะ ซีอิ๊วขาวทั้งหมด สี่ ช้อน เป็นช้อนสั้น ช้อนแกงกินข้าวในครัว ทุกท่านจะได้ทำตามได้สะดวกค่ะ ถัดไปค่ะก็จะเป็นน้ำตาล เราใช้น้ำตาลอย่างดี น้ำตาลโตนด เขาจะมีรสชาติที่หวานละมุนนะคะ ไม่หวานแหลม ไม่หวานกระโดดนะ เวลาเอามาใส่พวกเนื้อแดดเดียวเนี่ยจะทำให้มีรสชาติที่อร่อยมากๆเลย ใครเคยทานน้ำตาลโตนดบ้าง นอกจากจะเอามาทำกับข้าวแล้ว เอาไปทำพวกน้ำกะทิแตงไทย น้ำกะทิลอดช่อง หรือว่าน้ำกะทิต่างๆ พวกขนมหวานเนี่ยจะอร่อยมากๆเลย พิกัดอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะคะ ใครอยากได้น้ำตาลโตนดแท้เนี่ย ก็ไปกดสั่งซื้อกันได้จ้า เป็นน้ำตาลโตนดแท้จากเพชรบุรีค่ะ รับรองความอร่อยเพราะว่าที่บ้านเนี่ย เพราะว่าที่บ้านเนี่ยซื้อติดครัวไว้ไม่เคยขาดเลยนะคะ เอาให้ทำได้สารพัดประโยชน์เลย ตำน้ำพริกกะปิก็อร่อย เนี่ยค่ะ เราก็นวด จากนั้นก็เมื่อนวดเสร็จนะ เราก็พักไว้ทั้งหมด สามสิบ นาทีค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปตากแดด เพื่อให้เครื่องปรุงและส่วนผสมเนี่ยเขาเข้าเนื้อได้ดีนะคะ นี่เมื่อครบเวลาพักไว้ทั้งหมด เอ่อ ที่เราบอกเนาะ สามสิบ นาทีนะ เราก็นำมาตากค่ะ แดดแรงๆนะคะวันนี้ ก็แดดแรงเนี่ยใช้เวลาตากด้านละ หนึ่ง ชั่วโมงก็พอนะ แต่ถ้าว่าแดดไม่แรงเนี่ยด้านละประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะได้ค่ะ เทคนิคเคล็ดลับนะคะ เราจะไม่ตากให้แห้งมาก ถ้าตากให้แห้งมากเนี่ยมันจะยิ่งเหนียวค่ะ เนื้อสัตว์ต่างๆ เมื่อโดนแดดจัดๆนะคะ ยิ่งแห้งยิ่งเหนียว เพราะฉะนั้นเราตากเอาแค่พอหนังตึงๆพอ เขาถึงได้เรียกแดดเดียวเนาะ ไม่ใช่ตากแห้งซะทีเดียวนะคะ แล้วที่ตากนะ ที่ตากที่บ้านเนี่ยใช้เป็นตาข่ายตาใหญ่ๆแบบนี้เลย เวลาตากของตากปลาตากหมึกตากหมู มันจะแห้งทั้งบนทั้งล่างเร็วมากๆ จะไม่เหมือนที่ตากพวกเป็นสวิงเขียวนะ พวกนั้นน่ะมันจะเป็นตาถี่ๆมันจะแห้งยากเนาะ ใช้ที่ตากแบบนี้ดีค่ะ เป็นแค่เลเนี่ย ทำหมึกขายด้วยนะคะ ก็มีที่ตากอันนี้ไว้ประจำเลย เพราะว่ามันตากดีหมึกก็แห้งเร็วมากๆ ตากหมูหมูก็แห้งเร็วค่ะ อันนี้ตากไว้ครบเวลา สอง ชั่วโมงกว่าๆนะ ด้านละ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ สวยน่ากินมากๆเลยนะคะ เนี่ยเสือร้องไห้แดดเดียว เนี่ยเห็นไหมคะ ไอ้ตรงมันเหลืองๆเนี่ยที่ตะ เอ่อ ที่ติดมาด้วยเนี่ย แค่เลยชอบกินตรงนี้มากๆเลยนะ เวลาเรากินแล้วมัน มันไม่เลี่ยนเหมือนมันหมูนะคะ ทุกท่านใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ ในส่วนของวิธีการทอด เราจะทอดด้วยไฟกลางๆ อย่าไฟแรงมาก ทอดไปพร้อมกับน้ำมันนะคะ ที่ยังอุ่นๆ ให้เขาร้อนไปพร้อมกับน้ำมันค่ะ เพราะส่วนผสมเรามีน้ำตาลปี๊บด้วย ถ้าทอดไฟแรงไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะไหม้จะไม่อร่อย ข้างนอกไหม้ข้างในยังไม่สุกนะคะ เพราะฉะนั้นทอดไฟกลางๆแบบนี้จนกว่าเขาจะเหลือง จะบอกว่าตอนนี้กลิ่นเขาหอมมากๆเลยนะคะเนี่ย แล้วมันเนี่ยยิ่งโดนทอดนะคะ มันจะยิ่งเหลืองสวยน่ากินมากๆเลยเนาะ เนื้อเสือร้องไห้แดดเดียว ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะเนี่ย เสือร้องไห้เนี่ย เนื้อวัวธรรมดายังถูกกว่าอีกนะ เสือร้องไห้นี่ที่เคเลซื้อมาโลสามร้อยได้ไหมประมาณนั้นละค่ะ จำไม่แน่ใจนะคะ ซื้อมาเมื่อวานนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เหลืองได้ที่ขนาดนี้เราก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเอาไปกินกันค่ะ เหลืองน่าทานมากๆ กลิ่นหอมหอมนะคะเนี่ย เดี๋ยวได้ข้าวเหนียวร้อนๆสักกระติบหนึ่งเนาะ <laughs> กินแก้มกันนะคะ แล้วก็แตงกวาสดนะคะ เข้ากันมากๆเลย นี่ดูสิคะ ดูความน่ากินของเขาค่ะ ก็ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ หมูก็สามารถใช้สูตรนี้ได้นะ หรือเนื้อวัวที่ไม่ใช่เสือร้องไห้เนี่ย เราก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลย ในส่วนที่เหลือนะคะ วิธีการเก็บเราก็จะเก็บใส่ถุงแบบนี้ค่ะ ถ้าเราใส่ไว้ในช่องผักธรรมดาในตู้เย็นธรรมดาเนี่ย จะอยู่ได้สักประมาณ สองสาม อาทิตย์นะคะ เราก็ทอดกินให้หมดจะไม่เสีย แต่ถ้าใครทำเยอะอย่างเช่นคนอยู่ต่างประเทศเนี่ยทำทีเดียวเก็บไว้เยอะ แนะนำให้แช่ช่องฟรีซ อยู่ช่องฟรีซเนี่ยเก็บได้เป็นปีๆเลยค่ะ ของไม่เสีย ถ้าหากว่าเราเก็บในช่องฟรีซ เวลาเราเอาออกมาทอดนะคะ เอาออกมาปุ๊บเราใส่กระทะทอดได้เลย น้ำมันไม่กระเด็น ไม่ต้องรอพักให้เขาเอ่อเย็นตัวลงนะคะ นี่ดูสิคะสีสวยมากๆเลย ค่ะ ก็สูตรนะคะ แล้วก็ส่วนผสมเนี่ย เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปอีกครั้งหนึ่ง ใครอยากได้ไปจดไปแคปสูตรแล้วก็ทำได้ผลยังไงมาเม้นบอกกันบ้างนะคะ